ตั้งแต่คลอดมาตั้ง3 เดือนแล้วจ้า แล้ว น้องสาวมีกลิ่นแรงมากเลยค่ะ ก่อนท้องก็ไม่เคยมีกลิ่น อ๋อคลอดอ๋อ น้องสาว ไม่ให้ลุงจินตนาการไงวะเนี่ย แต่ลุงจินตนาการไปนู่นนะแม่สายแม่สาย สามเหลี่ยมทองคำนู่น <laughs> กับปากอ่าวเจ้าพระยาเนี่ยโอเคไหม <laughs> ฮะ มันรู้สึกว่ามีกลิ่น ตุยตุยออกที่แถวแถวปากอ่าวเจ้าพระยา <laughs> ได้ไหมครับสำนวนลุงใช้ได้ไหมครับ ถ้าได้นะ แปลว่าตรงกันแล้ว ขอแค่ตรงกัน นี่ความเข้าใจตรงกัน อะไรก็ สบายนะครับ เอาล่ะ มันเกี่ยวกับทางด้านเลือดลมเพศแม่ มันไม่สามัคคีกัน เลือดคือหัวใจ ลมคือปอด แปลว่าปอดกับหัวใจทำงานไม่สามัคคีกัน เพราะฉะนั้นเริ่มต้นอะไร เริ่มต้นก่อนก็คือฟังลุงให้เข้าใจซะก่อน นะปอดกับหัวใจ ปฏิบัติการ สูดหายใจเข้าไปก่อนเปิดงับอากาศ กลั้นนานๆนานเอาไว้นอนเอาไว้เด็ดเอาไว้นอนสติไปเลย กลั้นนานๆอึดเข้าไว้อึดเข้าไว้อึดเข้าไป ว่าแล้วก็ก้มกดหน้าท้องกดหน้าท้องกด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 เข้าไปนะถ้าได้สากกระเบือก็ดีขออนุญาตครับกดที่ นี่เนี่ยต่ำกว่าสะดือไปนิดนึงอย่าให้ถูกสามเหลี่ยมทองคำนั้นมันเจ็บใช่ไหม เสร็จแล้วก็ยืดตัวยืดตัวเงยหน้าเงยหน้าขึ้นหลังคาบ้านสายหน้าซ้ายขวาแอนหลังแอนหลังโยกเยกโยกเยก ไอ้น้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอมางอกอดคอโยกเยก กล่อมน้องนอนกล่อมน้องนอนกล่อมลูกนอน เสร็จแล้วคอยดูเสร็จจากนี้ปุ๊บ ดูมันจะผายลมปึ้งปังปึ้งปังโอ้ย ผายลมไม่รู้มีกี่รูมันจะออกหมด ความเหม็นออกเกลี้ยงเลย เพราะต่อไปนั้นเชื่อว่า เฮ้ย เฮ้ยเธอไปทำอะไรมาวะเนี่ย มันคนละกลิ่นเมื่อวานนี้นั่นเนี่ย ประมาณนั้นหรือเปล่าครับ ทำเองรู้เองครับเรื่องพวกนี้ โอเคนะได้ความประกันอย่าลืมนะจ๊ะ พิมพ์มาบอกลุงหน่อยนะคุณพิง จบข่าวครับผม